สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ทางเซิร์ฟ PVE ก็จะมีการประกาศกิจกรรมนะครับกิจกรรมครั้งนี้ของเซิร์ฟ PVE วันเสาร์นี้ก็คือการ วิ่งแข่งเจ้า Baryonyx นะครับ ก็คือเจ้าจระเข้สองขาที่เดินสองขานะครับ ก็หาจับได้ในป่าเขาเรียกว่าป่าอเมซอนนะครับทางเสาเขียวหรือว่ารอบป่าแดงนะครับจะเกิดแถวป่าอเมซอนนะครับที่มีจระเข้เยอะนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาหาจับนะครับทำคลิปหาจับนะครับ ก็เจ้า Baryonyx นี่ก็จะ กินเจ้าเนื้อปลานะไม่งั้นก็กิน kibble ของเจ้าสามเขาพ่นพิษนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ กิน kibble ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาจับกันนะครับกิจกรรมก็จะเริ่มวันเสาร์นะครับ 2 ทุ่มนะครับกิจกรรมนี้ก็ทุกคนที่เล่นในเซิร์ฟสามารถ จับมาลงแข่งขันกันได้นะครับนับเป็นรายบุคคลนะครับไม่ได้นับเป็นเผ่านะครับ คนไหนที่อยากลงแข่งกิจกรรมก็จับมาลงแข่งได้นะครับสำหรับเซิร์ฟ PVE นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะวิ่งหาก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับเจ้า Baryonyx นะครับ ก็ทางนี้นี่พี่ก็เห็นเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยววิ่งหาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่สนใจเขาเล่น ARK ภาคเก่าก็ทักมาขอเขาเล่นได้นะครับอันนี้ก็เป็น ARK ภาคเก่านะครับ ก็สามารถหาโหลดได้นะครับ คนที่มีประวัติดาวน์โหลดใน Google Play Store ก็ไปค้นหาที่ประวัติให้ดาวนะครับก็จะอยู่ในตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็คนที่โหลดใน App Store ก็ลองไปค้นหาประวัติดาวน์โหลดของ App Store นะครับก็จะสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ เราวิ่งหาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามาเจอเจ้า Baryonyx แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับเอาละครับตอนนี้เราเจอแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ งูนะครับ เดี๋ยวเราล่อมาทางนี้ก่อนนะครับ มันไม่ตามด้วยนะครับ โอเคไม่โดนนะครับ ดอกเดียวสลบเลยนะครับ ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเราล่อเจ้างูมาก่อนนะครับ แถวป่าอเมซอนก็จะมีสัตว์ร้ายเยอะนะครับ นี่ครับเราก็ได้แล้วน้อยนะครับ ก็ได้เลเวล15นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะอัพเลเวลขึ้นนะครับ ก็ใช้พิษแมงกะพรุนแทนยาสลบได้นะครับ จะคลิก auto นะครับป้อนเลยนะครับ ก็ ถ้าเราหาไม่เจอให้เราไล่เคลียร์ฆ่าสัตว์แถวป่าอเมซอนนะเดี๋ยวมันก็เกิดนะอันนี้พี่ก็ไล่ฆ่าแป๊บเดียวมันก็เกิดแล้วนะครับ เจ้า Baryonyx นะครับ พอนะครับ เราก็จะอัพเลเวลขึ้นนะครับ สัก360นะครับ360นะครับ ถ้าเราอัพประมาณนี้มันก็จะได้ เบี้ยว540พอดีนะครับ เราก็ใส่ ยาคูณ15นะครับ ก็ใส่ kibble เลยนะครับ ถ้า2อัน อันเดียว2อันน่าจะติดนะครับ นี่นะครับอันเดียวนะครับ อ๋อนี่มัน เหลือ339นะครับมัน599นะครับ แล้วก็อัพเลเวลขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่อ่านเลยนะครับ ก็ได้ speed 300นะครับ เราก็จะใส่อ่านให้มันนะครับ แล้วก็ใส่สร้อยทองให้มันด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ speed อยู่ที่360นะครับก็เข้าร่วมแข่งขันได้นะครับ งูครับ ก็การวิ่งก็ประมาณนี้เลยนะครับ เจ้า Baryonyx นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ตรงจุดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางสนามว่าวิ่งแข่งไปทางไหนบ้างนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่จุดสตาร์ทของสนามกิจกรรมแล้วนะครับ ก็เราไปดูเส้นทางกิจกรรมกันว่าไปทางไหนบ้างนะครับนี่ก็อยู่ข้างบริเวณเสาเขียวเลยนะครับเส้นทางเก่าจากการวิ่งกิจกรรมอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันเลยนะว่าวิ่งไปทางไหนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เส้นทางก็ดูในคลิปนี้เลยนะครับก็ เส้นทางวิ่งก็จะทางนี้เลยนะครับข้างบริเวณเสาเขียวนะครับ ก็นำเจ้า Baryonyx มาจอดได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็ทุกคนสามารถลงร่วมกิจกรรมได้นะครับครั้งนี้นะครับนับเป็นรายบุคคลนะครับไม่ได้รับเป็นรายเผ่านะครับ คนที่เข้ารอบที่1 2 3ก็จะได้รับของรางวัลไปนะครับแล้วก็คนที่เข้าร่วมกิจกรรมสามารถทักมาขอของรางวัลปลอบใจได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นเซิร์ฟ PVE นะครับ ก็เป็น ARK ภาคเก่านะครับจากเรา จุดสตาร์ทตรงนี้นะครับวิ่งออกมาเลยนะครับตรงมาเลยนะครับให้วิ่งบนบกนะครับ ตรงวิ่งมานะครับบินไปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะบินให้ดูเส้นทางนะครับ ตรงบนตรงนี้เลยนะครับ ตรงมานะครับ จากจุดนั้นนะวิ่งตรงมานะครับ ก็จะ วกเข้าตรง ร่องน้ำตรงนี้นะครับ ตรงมาเลยนะครับ Baryonyx นี่ก็ speed ก็ไวอยู่นะครับ ก็น่าจะแป๊บเดียวนะครับถ้าไม่วิ่งติดก้อนหินติดสัตว์นะครับ นี่นะครับก็จะวกเข้าทางนี้นะครับ ตรงไปเลยนะครับ วกมานะครับ แล้วก็อ้อมไปทางหน้าเกาะเสี้ยวพระจันทร์นะครับ ก็จะมีเส้นไทยเส้นไซอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ นี่ครับวกมาทางนี้เลยนะครับ ก็กิจกรรมนี้นับเป็นรายบุคคลนับสามารถจับมาลงแข่งขันได้นะครับ ใส่สร้อยทองได้นะครับ ต้องใช้ตัวป่าที่จับมาเท่านั้นนะครับตัวที่แอดมินขายในเซิร์ฟลงแข่งไม่ได้นะครับ ก็จะผิด เขาเรียกว่าผิดกติกานะครับ นี่นะมาทางนี้เลยนะครับวกมาทางนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เส้นชัยก็อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็อยากเล่นเซิร์ฟ ARK ภาคเก่าก็สามารถทัก แชทมาได้นะครับลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ นี่นะครับเส้นชัยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ วิ่งจาก ข้างเสาเขียวมาทางนี้เลยนะครับ คนที่เข้ารอบที่1 2 3ก็ จะรับของรางวัลไปนะครับให้วิ่งเข้ากลางเส้นชัยนะครับก็จะมีแอดมินรอแคปชื่อดูอยู่ใน เส้นชัยตรงนี้นะครับ ก็กิจกรรมก็จะเริ่มตอน วันเสาร์วันพรุ่งนี้นะครับ 2 ทุ่มนะครับมาเจอกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับดูว่าจะไลฟ์ใน YouTube หรือว่า TikTok นะครับใน YouTube พี่มันบั๊กนะมันไม่มีเสียงเลยพี่จะลบโหลด YouTube ใหม่นะครับ จะทดสอบดูว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะเย็นนี้อาจจะลอง stream ดูนะว่า จะได้ยินเสียง YouTube หรือเปล่านะเสียงไมค์มันไม่มีนะครับแต่ไลฟ์ใน TikTok ก็เสียงปกตินะครับ เอาละครับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแค่นี้นะพามาจับเจ้า Baryonyx แล้วก็พามาดูเส้นทางกิจกรรมของการวิ่งแข่งเจ้า Baryonyx PVE แค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ